สาธุหลวงพ่อเอ้ย มื้อนี้ลูกมาขอพรจากหลวงพ่อ ซุมื้อนี่จ้าแม่นมันทุกข์มันยากหลวงพ่อ เงินคำก็จะแม่นอึดแม่นอยาก ขายของก็บ่พอสิได้ อยากให้หลวงพ่อนี่บันดาลให้ผู้ข้าอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อ เฮ็ดนาปีนี้ก็ขอให้ได้ข้าวหลายๆ เด้อหลวงพ่อ อันเงินคำก็จะแม่นอึดแม่นอยากหลวงพ่อ สิใช้จ่ายแต่ละเดือนนี่คิดแล้วคิดอีก ย้านบ่พอใช้ สิ้นเดือนมาจักค่าหยังแหน่ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าอยู่ค่ากิน ค่าฌาปนกิจหมู่บ้านก็พ้องกัน คันว่ามีลูกมีผัว ก็บ่จักซอยเวียกซอยงาน ตื่นเช้ามาก็แม่นเลาะกินเหล้า ค่ำก็เซมา จ้าแม่นเป็นตาหน่ายคักหลวงพ่อ เอาจั่งซี้เด้อหลวงพ่อ ซอยดลบันดาลให้อีแดงขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้าน แล้วมันก็จกกระเป๋าเงินออกมา ก็ฮ้องขึ้นว่า ยายจง เจ้าถืกเลข แบบนี้เด้อหลวงพ่อเด้อ สาธุ
ยายจง เจ้ามาขอพรหรือมาจ่มเดียวนี่ฮะ คือเว้ายาวแท้
เอ้า คนมันอัดอั้นเนาะ
โอ้ย
เอาที่เจ้าบัดนี้
สาธุเด้อหลวงพ่อ ลูกบ่ขอหลายคือยายจงดอก ลูกขอให้สุขภาพแข็งแรง บ่เจ็บบ่ป่วย งวดนี้ลูกขอสามโตตรงๆ เด้อ พอได้ซื้อรถนำเขาจักคัน แล้วลูกก็สิแบ่งมาวัดมาทำบุญนำเพิ่นเด้อจ้าเด้อ หลวงพ่อ
สาธุ
โอ้ย ยายเตี้ย มาขอพร ขอพรพระเจ้าจั่งใดจั่งไปขออบายมุขจั่งซั้น
เอ้า ก็ความหวังสุดท้ายเนาะ
โอ้ย ข้อยละงึดเจ้าอยู่ดอก เบิ่ง ที่ข่อยบัดที่นี่
เอาโลดซั่น
สาธุ หลวงพ่อเอ้ย ช่วงนี้หั้นลูกขายก๋วยเตี๋ยว ลูกค้าสิเข้าร้านก็บ่มี จักว่าคนไปไสเบิด แต่ละมื้อหั้นขายได้มื้อละสี่ห้าถ้วย โอ้ย จะมันแย่คักซะ ลูกก็เลยมากราบขอพรหลวงพ่อนี่ล่ะ ให้ลูกค้าขายหงายมือคล่องๆ ขายดิบขายดี ให้ลูกค้าเต็มร้านซุมื้อเด้อหลวงพ่อเด้อ สาธุ สาธุ
สาธุ หลวงพ่อเอ้ย เป็นจังไดคือลืมผู้ขาคักแท้เดี๋ยวนี้ คันว่าพ่อใหญ่คำเล่ามาขอให้ขายที่ได้เล่าก็ได้ขายแล้วแหม คันว่ายายเตี้ย ขอให้ถือเลขเล่าก็ถือก จนว่าได้ซื้อมอเตอร์ไซค์คันบักใหญ่ คันว่าอีหมาน ก๋วยเตี๋ยวมันก็ได้ขายดีดีซุมื้อนี่ จนว่าลูกค้าได้เลี้ยงคิวเอา เขาคือมาดวงดีคักแท้ เฮ็ดจังใดผู้ขาสิดวงดีคือเพิ่น คิวผู้ขามันยาวปานนั้นบ่หลวงพ่อ คันคิวยาวปานนั้นสิไปวัดอื่นก็ได้เด้ ไปเป็น FC วัดใต้พุ่นสิบ่ไข่แน่อยู่บ่ หาเทื่อบารมีคือกันว่า อย่าลืมเด้อหลวงพ่อ ซอยผู้ขาแน่ ลัดคิวให้แน่ มันหาโดนแล้วเด้นี่ ผู้อื่นเขาได้เบิดละแหม่ สาธุ อย่าลืมเด้อหลวงพ่อบ่มีเงินสิใช้แล้ว